อ่ะมาดูครับเทียบเก๊แท้เทียบบล็อกที่เขายังไม่จับกันนะผมจะเทียบให้ดูนะครับ อ่ะมาดูรุ่นไหนกันนะครับท่านผู้ชม นี่เขาเรียกว่ารุ่นรุ่นสิบเจ็ดนะครับรุ่นสิบเจ็ดปีสองห้าหนึ่งสี่พระอาจารย์มั่นภูริสโตนะครับพิมพ์นี้นะเขาเล่นเป็นนะครับเขาเล่นเป็นนะครับท่านผู้ชมนะครับเหล่าบรรดาเซียนนักสะสมนี่หรือว่าสายพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนี่เขาเล่นเป็นรุ่นที่สิบเจ็ดปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับนี่เขาเล่นบล็อกนี้แหละครับเขาเล่นบล็อกนี้กันนะครับนี่บล็อกนี้เลยเขาเรียกว่านะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สายบาทสั้นนะครับท่านผู้ชมนะเป็นพิมพ์สายบาทสั้นนะครับแบบนี้เลยนะครับสายบาทสั้นดูตรงไหนนะครับดูตรงนี้นะครับ เนี่ย สองเส้นด้านในจะไม่จรดจะไม่จรดตรงนี้นะครับถ้าจรดกันแบบนี้เขาเรียกว่าสายบาทยาวนะครับแต่ราคาก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมากมายนะท่านผู้ชมนะผมเท่าที่ผมดูนะครับเขาว่ากันว่าสายบาทสั้นเนี่ยนิยมนะครับเพราะว่าเป็นนะครับบล็อกเดียวกับที่เป็นแจกกรรมการถ้าแจกกรรมการจะเป็นลักษณะกระไหลทองเต็มแผ่นเลยแล้วก็มีการต่อโค้ดบริเวณนี้แต่ผมยังไม่เคยผ่านมือนะครับ นี่มาดูครับอ่าแบบนี้วิธีการดูเก๊แท้ผมบอกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ผมเสริมให้กันแล้วกันนะครับทำคลิปเดียวไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนครับสิบนาทีนี่นะ นะครับ เหรียญนี้ไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับนายทหารได้เช่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ นายทหารได้เช่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ แบบนี้แหละนะครับ อ่ะส่วนรายการนี้ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเนื้อทองแดงลักษณะลมน้ำตาลหรือว่าลมมันปูเนาะตามสายตาเป็นเช่นนั้นนะครับเป็นพิมพ์นี้เลยนะครับ นี่นะครับส่องไปที่บริเวณใบหน้าครับชัดๆแบบนี้นะแคปไว้ดูนะครับท่านผู้ชมนะจะมีใบหน้าที่เขาไม่ได้เล่นหากันหรือว่าใบหน้าที่ต้องวางก็มีนะครับแบบนี้คือเขาเล่นหากันสากลนิยมนะครับแคปไว้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ แคปไปดูนะครับนี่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  ผมพูดไปด้วยเนาะผมพูดไปด้วยมือก็อาจจะสั่นไปด้วยต้องขออภัยนะครับแล้วก็จดจำฟอนต์ตัวหนังสือแม่นๆ เห็นไหมครับฟอนต์ตัวหนังสือคำว่าพระอาจารย์ มั่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับหากเราส่องดูนี่จะจะคมแบบนี้แหละครับแต่ว่าถ้าหากเราดูผิวเผินนี่อาจจะไม่คมไม่อะไรนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าถ้าเราส่องได้ส่องด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ นี่จะนะครับเขาเรียกว่าจะคมแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่แบบนี้ผมจะเน้นส่องนะครับแบบนี้ผมจะเน้นส่องเห็นไหมครับนี่คือเป็นเหรียญที่ปั๊มออกมาจากบล็อกจริงๆนะครับบล็อกที่เขาแกะสดๆนะครับไม่ใช่ว่าบล็อกถอดนะท่านผู้ชมนะถ้าบล็อกถอดจะความคมความชัดจะไม่มีขนาดนี้การใส่แรงอัดกระแทกจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าบล็อกจะแตกนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแบบนี้เราดูได้หลากหลายเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เข้มขลังเหลือเกินท่านผู้ชมนะครับรุ่นแรกๆของพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลปีศูนย์เจ็ดนี่ราคาเป็นล้านอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นสิบเจ็ดก็น่าเก็บมากนะครับแต่ว่าราคาอาจจะยังไม่วิ่งเพราะว่าหลากหลายความคิดเห็นนะครับหลากหลายนะครับมุมมองนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ทำเก๊ออกมาเยอะนะครับท่านผู้ชมทำเก๊ออกมาเยอะแล้วก็มีหลากหลายใบหน้านะครับแต่ว่าใบหน้าที่เขาเล่นหากันจะเป็นใบหน้านี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ใบหน้านี้แหละนะครับ บางทีเซียนก็ไม่กล้าเช่าพอเซียนไม่กล้าเช่านะครับก็ไม่กล้าคือพูดง่ายๆว่าอ่าบางทีผมก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องไปคนอื่นนะครับอันนี้ผมพูดใส่ตัวเองนี่แหละนะครับสมัยก่อนผมก็ไปเดินตามสนามไปเดินตามสนามก็โอ้เห็นมากมายนะครับเห็นมากมายเอ๊ะดูยังไงเนี่ยนี้ผมก็ยังงงสมัยก่อนนะเห็นเก๊เต็มสนามเลยเห็นเหรียญแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านคนเนี่ยหรือว่าตามสนามมีเยอะแยะมากมายความเก่าความอะไรโลหะก็ยังเก่ามากนะท่านผู้ชมนะดูอย่างไรจนกว่าเราจะดูเป็นนะครับผมก็ได้เหรียญนี้เป็นเหรียญแรกนะนะครับโดยอาศัยเขาเรียกว่าเบสิกของพระเหรียญนี่นะพอได้เหรียญแรกก็ตามมาเลยครับเหรียญสายพระอาจารย์ฝั้นทีนี้นะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับนี่นะครับเขาเล่นบล็อกนี้กันนะครับท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ารุ่นที่สิบเจ็ดนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ อ่าปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่รุ่นสิบเจ็ดนะครับ นี่พิมพ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับฟอนต์ตัวหนังสือต้องแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่จดจำแม่นๆผมย้ำเลยนะ ผมย้ำนี่เอาให้จำไม่ง่ายกับตัวยอยักษ์นี่แหละตัวยอยักษ์กะลันนี่เห็นไหมครับยอยักษ์กะลันเนี่ย เขาเรียกว่าคล้ายๆกับขออภัยนะครับ อ๋อยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมขออนุญาตนะ ตัวยอยักษ์กะลันเนี่ยนะครับคล้ายๆยันเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี้ นี่เห็นไหมครับหัวหนังสือหัวหัวยอยักษ์หัวรอเรือหัวไม้กะลันหัวมอม้าเนี่ยต้องกลมๆนะครับท่านผู้ชมนี่ กลมๆแบบนี้ซึ่งเกิดจากการ แกะบล็อกสมัยปีสองห้าหนึ่งสี่ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งในการดูผ้าเหรียญนะครับรุ่นนี้ตรงยุคแน่นอนนะครับมันจะมีเขาเขาเรียกว่าเหรียญจะมีทั้งเหรียญย้อนยุคก็มีนะครับเหรียญย้อนยุคเหรียญตรงยุคมีหมดนะครับเหรียญเสริมเหรียญเลียนแบบเหรียญถอดมีหมดนะครับวิชาดูเหรียญนี่ก็ไม่จบนะครับโดยเฉพาะเห็นไหมครับโด่งดังก็คือการดูเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับท่านผู้ชม การดูเหรียญหลวงปู่ทวดก็โด่งดังทั่วฟ้าแผ่นดินไทยแหละครับตอนนี้วิชาดูเหรียญนี่ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับ เป็นเงินเป็นทองนะท่านผู้ชมนะแบบนี้ก็เราดูได้หลากหลายเราได้ทั้งพระแท้ราคาไม่สูงมากนะครับเราได้ทั้งพุทธคุณนะครับเราได้ทั้งดูศิลปะของแต่ละเหรียญดูคาบหิ้งด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้เป็นคาบหิ้งนะอีกห้านาทีหลังผมจะให้ดูเหรียญของนายทหารที่เช่าผมไปนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญส่วนตัวของผมนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับกระแสการปั๊มแบบนี้เห็นไหมครับกระแสการปั๊มลักษณะกระจายแบบนี้นะครับนี่ตัวหนังสือนะครับหูเหรียญนะครับสำคัญนะครับแต่ผมจะไม่ได้เน้นหูเหรียญมากมายนะครับคลิปนี้นะเพราะว่าในการดูผมจะไม่ได้ดูหูเหรียญนะ แต่ละรุ่นแต่ละอย่างแต่ละเหรียญเนี่ยผมก็อาจจะดูอยู่แต่ว่ารุ่นนี้ผมไม่ให้เน้นดูที่นี่ผมจะเน้นดูที่ตรงดูเป็นเลยเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ดูที่ผมดูก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับกระแสกระจายออกจากบาทนี่นะหรือว่าอัฐิหรือว่าอัฐบริขารชุดนี้กระแสกระจายออกมาซึ่งเกิดจากการปั๊มดูคาบหิ้งคาบโลหะนะครับก็ดูแบบนี้แหละครับแท้เลยครับแบบนี้ดูความยืดขยายของการปั๊มอย่างรุนแรงเห็นไหมครับนี่ผมขยายให้ดูจะๆเลยนะ นะครับตัวหนังสือนะครับเด้งแบบนี้เลยคำว่าอุดมสมพรนะครับทีนี้เรามาดูเหรียญของนายทหารนะครับท่านผู้ชมนะเหรียญนี้นี่ที่เช่าไป ไม่ได้เห็นตัวตัดไม่ได้เห็นอะไรก็ไม่ได้จำเป็นท่านผู้ชมนะเราดูแท้หน้าหลังแล้วก็โอเคแล้วนะครับ จดจำใบหน้าแม่นๆนะครับดูขออนุญาตสองท่านนะครับนี่เห็นไหมครับ จมูกเหมือนกันเลยครับท่านผู้ชมเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับซึ่งนานๆจะเจอสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะไม่ค่อยพบเจอนะครับนี่สวยๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะเจอเก่าๆสึกๆลอกๆนะท่านผู้ชมนะแต่แบบนี้ก็ถือว่านะครับสวยงามมากครับมาดูตัวหนังสือครับฟอนต์ตัวหนังสือเป็นยังไงท่านผู้ชมดู ขยายมากไปไหมท่านผู้ชมนี่นี่ นี่ตัวพอพานตัวรอเรือตัวอ่างตัวจอจานเป็นล่ำเป็นสันท่านผู้ชมดูเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับตัวยอยักษ์เป็นไงท่านผู้ชม เนี่ยตัวยอยักษ์เป็นยังไงท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับตัวยอยักษ์นี่โหเด้งๆเลยนะแล้วก็ตัวกะลันนี่เดี๋ยวขออนุญาตครับขยายเกินไปนะ ขยายเกินไปครับท่านผู้ชมบึ๊บนี่นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เออชัดแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหมครับตัวยอยักษ์นี่กะลันนะครับตัวกะลันของยอยักษ์นี่คล้ายๆกับ คล้ายๆกับยันเลยท่านผู้ชมดูนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจดจำฟอนต์นี่ตัวหนังสือนี่และจดจำแม่พิมพ์นี้ได้เปรียบนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเวลาเขาไปถอดมาแล้วเขาไปแต่งบล็อกก่อนจะปั๊มซึ่งการถอดมาก็อาจจะถอดไม่ชัดก็ไปแต่งบล็อกนะครับก่อนจะไปทำการทำบล็อกที่ไม่ใช่บล็อกแท้ๆออกมาเนี่ยก็เป็นเหตุให้เราก็จะสามารถดูได้เห็นไหมครับ นี่ตัวหนังสือต้องแบบนี้นะครับนี่ดูด้านหลังนะ เป็นยังไงครับ นี่ขนาดรมดำมานะท่านผู้ชมดู นี่เห็นไหมครับอัฐบริขารบริเวณนี้ตัวณจะมีขีดแบบนี้แหละซึ่งเป็นบล็อกสายบาทสั้นเน้นเน้นสองสองนะท่านผู้ชมเหรียญนี้ก็ไปอยู่กับนายทหารที่กรุงเทพมหานครระดับนายร้อยเลยนะครับพี่ท่านนี้ก็เป็นลูกค้าประจำผมก็เมตตาผมเสมอมาคำว่าอุดมสมพรเห็นไหมครับเด้งเด้งแบบนี้เลยเห็นไหมครับยืดไหมท่านผู้ชมดู เนี่ยนะครับลายลักษณะลาย คล้ายๆดอกไม้คล้ายๆลายไทยเนี่ยยืดนะครับยืดไปชนขอบเลยเห็นไหมครับ นี่แหละครับบล็อกที่เขาปั๊มอย่างรุนแรงได้ก็ต้องเป็นบล็อกแท้ๆบล็อกข้าวแกะสดๆนะครับถ้ายืดได้ขนาดนี้นี่ก็คือเป็นบล็อกที่ใส่แรงอัดได้เต็มที่นะครับใส่แรงอัดได้เต็มที่ก็ต้องเป็นบล็อกที่นะครับชุบแข็งๆท่านผู้ชม เขาเรียกว่า แกะเรียบร้อยนะครับแกะบล็อกสดนี่เรียบร้อยเสร็จก็ทำการชุบแข็งเพื่อจะไปปั๊มนะครับ นะครับในเมื่อชุบแข็งเหล็กนั้นก็สมชื่อครับแข็งแกร่งแข็งแรงในการปั๊มในการอัดแรงกระแทกเข้าไปเต็มที่เขาใส่แรงเข้าไปได้หลากหลายนะครับใส่ไม่ยั้งท่านผู้ชมก็จะเป็นลักษณะพอปั๊มอย่างรุนแรงก็เกิดจากการยืดแบบนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกอย่างในการดูนะครับเหรียญที่ปั๊มออกมาจากบล็อกแท้ๆนะครับเราก็จะมีหลากหลายท่านผู้ชมนะครับในการดูพระเหรียญนี่ก็มีวิชาหลากหลายบางอย่างก็เปิดเผยได้บางอย่างก็เก็บไว้ทำมาหากินก็มีส่วนวันนี้ผมก็ได้นำเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตซึ่งเป็นเหรียญที่ลูกค้าผมได้เช่าไปแล้วเนี่ยมาแบ่งปันความรู้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ส่งไปให้นายทหารที่กรุงเทพมหานครก่อนนะครับเพราะว่านานๆนานๆจะได้เหรียญลักษณะทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะครับก็จะ ได้นะครับเผยแผ่บารมีสายนะครับพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ใบหน้านี้ก็จะวางก่อนนะครับเห็นไหมครับส่วนใบหน้านี้ก็จะเป็นอีกใบหน้าหนึ่งนะครับที่ว่าเขายังไม่ได้จับกันนะท่านผู้ชมนะผมก็ไม่ทราบวาระการจัดสร้างครับนี่จะใบหน้าท่านจะอวบแบบนี้นะครับใหญ่ๆกลมๆแบบนี้แต่ว่านี่ก็คือปั๊มออกจากบล็อกแท้ๆเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับนี่ตัวหนังสือเป็นแท่งแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ทราบรุ่นไม่ทราบวาระนะครับท่านผู้ชมนี่ด้านหลังก็จะเป็นอัฐบริขารแบบนี้ซึ่งเกิดจากการปั๊มอย่างรุนแรงเช่นกันเช่นกันเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ทราบได้ว่าเป็นวาระการจัดสร้างไหนก็วางก่อนนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ใบหน้าเดียวกันครับแต่ว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับถอดมาดูตรงไหนเห็นไหมครับตรงยอยักษ์ที่ผมเคยบอกผมเน้นเห็นไหมครับไม้หันอากาศเนี่ยจะเป็นตะขอเบ็ดเนี่ยไม่มีหัวกลมๆวางเลยโอเคนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ